ทำไมสิงคโปร์ต้องแยกตัวออกจากมาเลเซีย หลายคนไม่รู้ว่าก่อนจะเป็นประเทศสุดเจ๋งในอาเซียนอย่างทุกวันนี้ สิงคโปร์เคยเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซีย ก่อนหน้านั้นสิงคโปร์เป็นอาณานิคมของอังกฤษมากกว่า หนึ่งร้อย ปี จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เป็นรัฐปกครองตนเอง มีลีกวนยูเป็นนายกรัฐมนตรี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม สิงคโปร์รวมตัวกับสหพันธรัฐมาลายา กลายเป็นมาเลเซีย เพราะหวังพัฒนาเศรษฐกิจและต้านคอมมิวนิสต์ร่วมกัน แต่ความหวังนั้นพังทลาย เพราะแนวคิดมาเลย์ต้องมาก่อนของรัฐบาลกลาง ปะทะกับแนวคิดความเท่าเทียมกันทุกเชื้อชาติของลีกวนยู แค่สองปีให้หลัง ความขัดแย้งก็ปะทุ มีจลาจลทางเชื้อชาติในสิงคโปร์ และสุดท้ายมาเลเซียก็ขับสิงคโปร์ออกจากสหพันธรัฐอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ลีกวนยูร้องไห้ต่อหน้าสื่อ เพราะไม่เคยคิดจะแยก แต่การแยกครั้งนั้นกลับทำให้สิงคโปร์เติบโตเร็วที่สุดในอาเซียน